โอ้ยซุมศาสตร์สัวศาสตร์หมาเนี่ยแต่แม่นซุบ่มีสมองหรือปัญญาอย่างนั้นเนาะ อ่า อีพวกศาสตร์สัว ขอนรกกินหัวมึงเร็วๆเด้อภายในปีนี้แหละ อืม มันบ่เข้ากับโตมึงถ้าดวงมึงแข็งไรเข้ากับลูกกับหลานมึงนะ กับพ่อกับแม่สุนะ อืมให้สู้เห็นคนที่สู้หักนะ นอนดินตายทุรนทุรายนะ อืม จะแม่นสู้อยากเฮ็ดใจเฮ็ดใจครอบครัวกูหากระลงคลิป ไปบ่พ่อเท่าไหร่ดึกบ่ดึกก็ยังจอบเอาคลิปตัดต่อตัดลงไปโอ้ยคลิปตัวน้องมาน่ากินมาม่าเมื่อคืนเนี่ยขออนุญาตโทรศัพท์นะพี่น้องมันก็ตามมาธรรมดาเด็กน้อยมันมักเล่นโทรศัพท์ มันก็กรีดกราดวีดวัดแหละเนาะ เออ สู้นะมิเป็นผู้ใหญ่แบบใดบ่กูถามเสู้บ่เข้าใจเด็กน้อยบ่ลูกเต้าสู้บ่เคยเป็นบ่ลูกสู้เป็นผู้ลากมากดีบ่กูถามสู้แน่หือ คือจังมักเว้าสู่คนตายแท้
มันมีตอนที่ธวัชชัยอ่ะคนเจ็บอะนะเขานั่งเล่นเกมอยู่เขาเล่น Free Fire อยู่ผมเห็นน่ะเล่นไปแล้วก็ด่าไปต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเกม Free Fire เนี่ยมันเป็นเกมแบบแนวเอาตัวรอดคือเราเนี่ยเป็นผู้เล่นชีวิตจะแขวนอยู่บนเส้นด้าย หน้าที่ของเราคือต้องสังหารคนอื่นๆให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายของเกมทีเนี้ยพอเพื่อนเล่นเกมอยู่เพื่อนก็ด่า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 แล้วมองมาทางผมผมก็โมโหสิผมก็เดินออกจากห้องไปแล้วก็ไปสงบสติอารมณ์แต่เพื่อนน่ะมันยังด่าผมไม่หยุดเลยผมทนไม่ไหวเลยไปเอาค้อนปอนหลังรถนายจ้างเนี่ยแหละเอาไปตีหัวธวัชชัยสามรอบแล้วผมก็ตามไปไปตีที่หน้าหน้าห้องของนายจ้างด้วยแล้วผมก็หนีไปนี่ผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพแล้วก็มีค้อนปอนเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม